นั่นก็ถ่ายทำให้ดูนะครับ บริเวณ รอบพระอุโบสถ แสงอาจจะย้อนไปหน่อยนะครับ ต้องขอกราบประทานอภัยเนาะ สวยงามครับโบสถ์หลังนี้สวยงามมากๆเลยครับ ตอนนี้ทีมงานก็เตรียมงาน ที่จะฝังลูกนิมิตนะ ในวันที่ 27 ธันวาคมนี้ครับ ลุงนันก็มาถ่ายทำให้บรรดา FC นะฮะ ได้รับชมวันนี้คนงานก็มานะครับมกทายก หรือว่า มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วันนี้นะฮะพอใกล้งานเข้าไปทุกทีลุงนันก็มาอยู่ที่วัดนี่นะครับ ขอขอบคุณ FC นะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะคอมเมนต์ช้าไปหน่อย นะครับเพราะงานยุ่งจริงๆครับ ยุ่งเกี่ยวกับงานวัด ช่วงนี้นะครับต้องหลายวันครับกว่างานจะเสร็จสิ้น ลุงนันต้องขอกราบประทานอภัยบรรดา FC เลยนะครับนะฮะ นี่ก็มาทำงานอยู่ที่วัดนะครับ เตรียมงานจัดงาน งานบุญใหญ่ที่สุดเลยครับ งานฝังลูกนิมิตนะฮะ FC ทุกท่านผมก็เอาบุญ มาฝากบรรดา FC นะฮะ สวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ นั้นต้องขอขอบคุณครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับ บางครั้งลุงนันก็ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ FC นะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามา ลุงนันต้องขอกราบประทานอภัย เพราะช่วงนี้ลุงนันยุ่งครับ เกี่ยวกับงานวัด จะมีงาน ฝังลูกนิมิตอีกไม่กี่วันนี้ลุงนันก็ มา อยู่ที่วัดมาช่วย ทางวัดนะฮะ ทำ เตรียมงานนะฮะเพราะลุงนัน เป็นคณะกรรมการวัดอยู่ ก็ต้องมาช่วยวัดดูแล ก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์บรรดา FC ลุงนันก็ ต้องขอ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ คงรู้กันนะครับ เพราะว่างานนี้เป็นงานบุญนะครับ เป็นงานฝังลูกนิมิต นั่นก็มา มาช่วยงานอยู่ที่วัดนะครับ ห้วยงาช้าง จะเริ่มงานวันที่ 27 ธันวาคมนี้นะครับฝังลูกนิมิตงานใหญ่ งานบุญใหญ่ลุงนั้นก็เอาบุญมาฝากบรรดา FC นะครับ อย่าว่ากันนะครับบางทีตอบคอมเมนต์ช้าไปหน่อยเพราะยุ่งครับเกี่ยวกับงาน วัดนะลุงนันก็ต้องมาช่วย เข้าที่วัดเพราะลุงนันเป็นคณะกรรมการอยู่ที่วัดนี้ FC ทุกท่านนะครับ <laughs> อย่าใจร้อนครับนะฮะอย่าใจร้อนกันนะฮะลุงนันเอาบุญ มาฝากให้บรรดา FC ทุกท่าน นะฮะ ลุงนันก็จะพามา รับชม บรรยากาศนะฮะในพระอุโบสถที่จะฝังลูกนิมิตตอนนี้ก็ กำลัง นะฮะ พวกช่างพวกอะไรก็มาติดตั้งไฟแสงเสียงและสีนะฮะ มันจะพาไปเดินชมเลยครับ ตอนนี้ก็เตรียมงานเนาะ นำทรายลงไปใส่ในหลุมลูกนิมิตนะ อันนี้ทีมงานที่มาช่วยทางวัดนะครับก็ตอนนี้ก็ ร่วมด้วยช่วยกัน เนาะ
ทีมงานที่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย
กับทีมงาน
เพชรมึงลงไปเอาไอ้ คาราบาวมาไป
คาราบาวคาราบาว
ข้างล่างอ่ะ รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย
ว่าไงครับเสียต่อย
ในถังอ่ะเอาใส่กระติกมาเลยกระติกแหน้ำเลยใส่มาเลย ทีมงานรู้จักเหน็ดจักเหนื่อย
ช่วยร่วมด้วยช่วยกันใช่ไหมวันนี้ ร่วมด้วยช่วยกันเนื่องในงานวัดเนาะบุญใหญ่
หาทำยาก
หาทำยากครับปิง จะมีสักหนึ่งหนเนาะ อันนี้ทีมงานของมัคคทายกวัดห้วยงาช้างครับร่วมด้วยช่วยกันมา จัดงานเนาะก็ใกล้ถึงงานแล้วเนาะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ก็อีกไม่กี่วันเนาะวันที่27 ธันวาคมนี้ก็ได้หมายกำหนด ฝังลูกนิมิตวัดห้วยงาช้างอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์บรรดา FC ทุกท่านนะครับที่อยู่ต่างแดนถ้ารับชมคลิปนี้ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดสับกระดิ่ง
ฝาก สับกระดิ่งกิ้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 งให้ช่องประสานเพื่องามด้วยนะครับ
ไลค์
สาธุสาธุสาธุ ตอนนี้เก็บงานครับเก็บงานตอนนี้พวก ช่างไฟก็เดินไฟกันนะฮะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็รอวันเวลา ที่จะทำการฝังลูกนิมิตนะฮะเริ่มงานวันที่27 ธันวาคมนี้ครับ ไปสิ้นสุดก็วันที่5 มกรานะครับ
ดังเลยล่ะ เก็บเสียงไม่ได้จี
ทีมงานเนาะวันนี้ก็ช่วยกันหมดวัน
สองเส้น
ทำกันหมดวัน
ครับ
บุญแรงกุศลแรงเนาะ
เนี่ยสองเส้นเลย เดี๋ยวไม้มันก็จะ
เป็นไงครับ
เดี๋ยวไม้มันนั่นมันก็อ่อน
ว่าไงครับว่าไง
สบายดีครับ
สบายดีครับบุญหลายไหมครับบุญหลายไหมครับ
หลายหลายบุญใหญ่
บุญใหญ่เลยนะครับ
กินชาติหน้า
ไปกินชาติหน้า
กินชั้น
ชาตินี้อดจะตายห่าแล้วชาติหน้าจะอดขนาดไหน
<laughs> ใจบุญใจกุศลเนาะ วันนี้ทีมงานจิตอาสา มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ บุญใหญ่งานฝังลูกนิมิต
ชาติหน้าจะได้เกิดหรือเปล่าไม่รู้
เนาะ เป็นไรไม่อยากเกิดเหรอ
เกิดเป็นปลาถ้าไม่รู้กินปลามาก
เราจะมุมเปล่า
วันนี้อสมก็มาช่วยเหรอ
จ้า
มาช่วยเหลือกันวันนี้ เต็มที่เพราะใกล้งานแล้วเนาะก็ต้องช่วยกัน
หมู่บ้านนี้มีแค่คนเดียวครับอสม
ไปไหนหมดครับไปไหนหมด
ไปทำไร่ทำนาหมดแล้ว
<laughs> ภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับผมไม่ได้เอา ขาตั้งกล้องมานะครับ FC ผมถ่ายทำให้ดูบรรยากาศ ในวัดนะฮะ สวยงามครับ มาชมบรรยากาศนะฮะวันนี้ นั่นก็มา ถ่ายทำให้ FC ได้รับชมนะครับ วันนี้มางานบุญ ในงานฝังลูกนิมิตเตรียมงานนะครับนั้นก็ไม่ได้ไป วันนี้ก็ไม่ได้มาเปิด ดู FC ที่คอมเมนต์เข้ามานั้นต้องขอกราบประทานอภัยด้วยครับแต่ยังไงก็นั้นก็จะมาเปิด ดูในช่วงเย็นนะครับ อันนี้ลุงนันก็มาถ่ายทำให้ดู บรรยากาศในวัด ว่าบรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะครับ ถ่ายทำให้ดูครับ นี่ครับบรรยากาศ ขอขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามารับชมและเข้ามาเป็นกำลังใจ ครับวันนี้ก็ถ่ายทำเกี่ยวกับงาน ฝังลูกนิมิตครับลุงนันมาถ่ายทำเพราะว่าลุงนันก็ เป็นคณะกรรมการอยู่ในวัดนะครับก็ต้องมาดู ก็ไม่มีเวลาที่จะมาคอมเมนต์ ให้ FC แต่ถึงอย่างไรครับตอนเย็นลุงนันกลับจาก นั่นแล้วลุงนันกลับจากวัดแล้วลุงนันก็จะไปคอมเมนต์ให้บรรดา FC ได้รับชม เนาะ นะครับตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศงามๆสวยๆบริเวณวัด ครับ เป็นไงลูกพี่
หอบ
หอบ
ตักป้าตักป้า
นะครับตอนนี้ทีมงานก็ได้มาติดตั้งเดินไฟนะครับ เดินไฟใน รอบพระอุโบสถตอนนี้เดินหมดแล้วครับถึงบน นู่นเลยครับติดถึงบนยอดเลยครับนะฮะเดินหมดแล้วครับเตรียมงาน กันนะลุงนันก็ไม่มีเวลาที่จะมา ตอบคอมเมนต์บรรดา FC ลุงนันก็ต้องขอกราบประทานอภัยอีกนะครับ นะ เพราะมัวแต่ยุ่งเกี่ยวกับ ทางวัดในงานฝังลูกนิมิตนะครับ นั้นขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องประสานเผือกงาม นะครับวันนี้ก็มาทำงานกันครับเพราะเตรียมการเตรียมงาน เพราะใกล้จะถึงนะฮะใกล้จะถึงงานแล้วครับ นะฮะ งานพามาชม บรรยากาศที่วัดห้วยงาช้าง ให้บรรดา FC ได้ รับชมกันนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับถ่ายทำให้บรรดา FC ได้รู้เอ๊ะทำไมลุงนันนะครับไม่ตอบคอมเมนต์ ลุงนันต้องขอกราบประทานอภัยอีกครั้งนะครับเพราะว่ายุ่งจริงๆนะฮะ ยุ่งมากๆเลยครับเพราะใกล้ถึงงานแล้วเนาะ ก็มาช่วยกัน ลุงนันก็จะพามาเดินรอบๆนะฮะ พระอุโบสถนะฮะมาชม บรรยากาศนะฮะ ติด ตั้งไฟแสงสีเสียง เป็นที่เรียบร้อยรอวันที่จะ เปิดงานนะครับ รอวันที่จะเปิดงานลุงนันจะพามาชม รอบๆนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยครับ FC ฮะดูกันให้ จบๆครับนะฮะดูกันให้ยาวๆไปเลยครับ ไฟแสงสีเสียง นะ พร้อมกับนะฮะ นี่ เตรียมงานฮะงานนี้เป็นงานใหญ่ครับงานบุญใหญ่เลยครับ นะงานบุญใหญ่มากๆนะครับงานฝังลูกนิมิต1 ปีฮะจะมีสักหน นะครับก็ขอขอบคุณครับ FC นะครับที่เข้ามารับชม และเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องประสานเผือกงาม นะครับ พามาชมรอบๆพระอุโบสถนะฮะ ดังนั้นจะพาเข้าไปชม ในพระอุโบสถนะครับ สวยงามมากๆเลยครับในพระอุโบสถนะฮะ เมื่อกี้ถ่ายไม่ติดเลยนะ กลับมาถ่ายใหม่ครับเมื่อกี้ถ่ายไม่ติดครับในโบสถ์ ให้บรรดา FC ได้รับชมเนาะว่า ความสวยความงามของพระอุโบสถหลังนี้ ภาพผนังนะฮะวาดลวดลายสวยงามมากครับ
ผมไม่ทำมาหรอกเปลืองงบประมาณงบนะ ปลอบใจตัวเอง โอ้โหมีก็ไม่ถึงหรอกไอ้เหี้ยเต็มที่ก็แค่4 เมตรเท่านั้นเนี่ย
เอาละครับสำหรับคลิปนี้นันขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ